เป็นคณะสิงโตที่หลายๆท่านนั้นคงจะได้เคย ปรากฏผลงานนะครับตลอดจนได้มีชื่อเสียงของคณะสิงโตในหลวงศิษย์หลวงพ่อโอภาสีนะครับ นึกว่าช่วงที่กำลังเตรียมอยู่นั้นสิงโตตัวเข้าไปหาสาวๆแล้วเกิดปิ๊งพนักงาน JTB สาวๆแล้วนะครับการแสดงแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสิงโตศิษย์หลวงพ่อโอภาสีครับเป็นการต่อตัวขึ้นไป 1 2 3 4 5 ชั้นเลยครับชั้นสุดท้ายเหล่าเต็งเลยครับ วันนี้ถึงแม้ บรรยากาศจะค่อนข้างร้อนเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมานะครับแต่คณะศิษย์ หลวงพ่อโอภาสีนั้นก็มาด้วยใจนะครับจากครอบครัวที่ผมรับจ้างมานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเทวันหรือคุณแสงวรรัตน์นั้นนะครับให้ความเคารพนับถือศรัทธาในองค์หลวงพ่อโอภาสี สิงโโตตัวนี้ถ้าเสร็จจากงานนี้สงสัยจะต้องไปร้องกรมสวัสดิการแรงงานและสังคมคงใช้แรงงานเยอะไม่เหมือนสิงโตตัวนู้นนะครับเอาไปเกาะแกะกับสาวๆตลอด มาแล้วครับ หลังจากที่ได้เบอร์โทรของสาว JPT ไปกลับมาแล้วครับ เล็งใหญ่เลยนะครับสิงโตเล็งเอ๊ะคุณทีมวันหรือว่าเสียเล็กกับ พระครูอินแสงอุไรรัตน์อยู่ไหนเนาะ ด้านนอกก็ยังมีการแสดงนะครับเป็นการต่อตัวขึ้นไปนะครับ4 คน 4 ชั้น 5 คน 5 ชั้น สังเกตบนยอดสุดเลยครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส6 ชั้นแล้วครับ และ6 ชั้นครับโอ้โหนะครับชั้นบนสุดคือพ่อหนูน้อยนะครับ หลายคนมองขึ้นไปในท้องฟ้าจะเห็นบางคนบอกว่ายานอวกาศหรือ UFO หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นกล้องถ่ายทำวิดีโอภาคอากาศนะครับวันนี้ทางบริษัท ABT นั้นเก็บภาพนะครับทุกมุมทุกช็อตไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนนะครับเก็บภาพไว้ได้หมดเลยนะครับ ในช่วงที่ด้านนอกนะครับเรานักแสดงกำลังเตรียมการที่จะแสดงในที่ต่อไปนะครับสิงโต
เอาลงในเฟซบุ๊กอะ เฟซก่อน แล้วก็ลง
กับตัวนี้ก็
ก็ถ่ายวิดีโอจะเดินไปเดินมาแล้วก็ลง YouTube สิ
หาทำให้พิเศษนะครับโดยทาง
ไม่ต้องถ่ายยาวถ่ายกด
งานโอนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ยาวไปมาอัพโหลดนานแล้ว
ก็ ต้องถือว่าเป็นการแสดง
คนดูมันเบื่อ
หรือการทำของ
ตามหมด
จงชั้นกี่แท้จงชั้นกี่ในก็ตามนะครับ